ผวาโรคใหม่ภัยพิบัติต่างดาวบุกพาดวงสยองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนื้อหาสาระดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลาย พรายกระซิบ พาดวงเมืองสยองผ่านรายการไทยรัฐทอล์กบทสัมภาษณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สะพรึงโรคใหม่ หลังจากโควิด สิบเก้า จะวิวัฒน์หรือหายไป โรคระบาดต้องระวังไหม เราไม่พูดถึงโควิดแล้วมันจะมีโรคใหม่ที่ผสมกันหมดเลย และมีเชื้อ เอช ไอ วี เป็นพื้นฐาน และมีเชื้อโควิดมาผสม เป็นโควิดรุ่นโบราณ และมีโรคเก่าเช่นกาฬโรค วัณโรค กลับมาผสมอีกรอบ คิดว่าจะเป็นโรคประดิษฐ์ โรคที่สร้างขึ้นจากประเทศที่หลวงพี่อยากเรียนภาษานี้ และเชื้อโรคมาจากหนึ่งในห้องทดลองของประเทศนั้นเขาสร้างเชื้อโรคนี้ขึ้นมาเป็นอาวุธ แต่ก็ไม่ได้วางแผนจะฆ่าหรือกลืน แค่เอาทดลองแต่คุมไม่ได้ ควรระวังช่วงพฤษภาคม สิงหาคม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแน่ แต่เราไม่คิดอะไรมาก เพราะสร้างความเสียหายน้อยกว่าโควิด สิบเก้า ระวังคดีใหญ่ สีเทา ถามต่อว่าคดีใหญ่ๆ อย่างเว็บพนัน Forex ทรี ดี ธุรกิจทุนสีเทา คดีพวกนี้มันจะรับการพิจารณาคดีไหม หรือว่ามันจะหายไป หมอปลายกล่าวว่า หายค่ะ ไม่ทราบว่ายังไง แต่ความรู้สึกว่ามันจะจบไปยังไม่เห็นใครติดคุก ถามต่อว่าคดีมาเก๊ามีดาราออกมาแฉ คนที่ถูกแฉหรือดาราที่ออกมาพูดกระทบใครบ้าง หมอปลายกล่าวว่าดาราแต่ไม่ถึงชีวิต ถามต่ออีกว่าปลายทางเป็นแบบไหน หมอปลายกล่าวว่าเบาๆแล้วเปลี่ยนชื่อแต่ยังมีอยู่ ใช้ชื่อใหม่คนเดิม ทุนเดิม ถามต่ออีกว่าเราทำอะไรเขาไม่ได้ กระบวนการยุติธรรมทำอะไรไม่ได้ใช่หรือไม่ หมอปลายยิ้มและพยักหน้า ถามว่าเป็นพระทำไมกล้าบ้า ขอให้สิ่งที่เราพูดไป ถ้าเกิดขอให้เกิดน้อย หมอปลายกล่าวว่า แต่ก่อนเราใช้คำว่าขอให้มันไม่เกิดได้ แต่ถ้าเขามาขนาดนี้และเปิดเผยขนาดนี้ เราคงห้ามคำนั้นไม่ได้แล้วล่ะ เราคงได้แค่ยอมรับและเอาตัวรอด ศึกษาพวกเขาให้เยอะมาจริงแน่ มาแน่นอน ถามว่าเราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงไหน หมอปลายกล่าวว่าเขามาตลอดค่ะ แต่ช่วงเมษาจะเยอะ เพราะอากาศร้อน มันจอดง่าย มันไม่แฉะ เขาจะมาช่วงอากาศร้อน พื้นที่แห้งที่กว้าง ที่โล่ง เพราะมันจอดง่าย ลงง่าย สำรวจง่าย และไม่มีใครเห็น ถามต่ออีกว่าเขาจะมาเปลี่ยนโฉมหน้ามวลมนุษยชาติใช่ไหม หมอปลายกล่าวว่าเมืองไทยเขาอาจจะไม่ได้สนใจมาก เขาไปที่อื่นเยอะ มีการทำสนธิสัญญาเยอะแยะไปหมด ที่เราไม่รู้เรื่อง แต่ประเทศไทยเป็นที่ท้ายๆที่เขาเห็นว่าเรามีครบและมันก็พังง่าย สัมภาษณ์ครั้งนี้ถ้าจะบ้าแล้วต้องบ้าให้สุด เทปนี้ขอร้องนะคะ หมอปลายออกไปไหนอย่าเอาอะไรเขวี้ยงนะคะ คือการที่มีต่างชาติเดินทางเข้าประเทศเยอะๆ มันทำให้เกิดการผสมของเผ่าพันธุ์ สีตาสีผมพวกนี้เขาเข้ามา เขาผสมแบบนี้ ถามต่อว่าเขาเดินปะปนอยู่กับพวกเราแล้วหรือ หมอปลายกล่าวว่าถูกต้อง อันนี้ไม่ได้บ้านะ มันมีจริงๆ ถ้าไปเซิร์ชหรือศึกษาข้อมูลในนาซา คนที่เก่งมีความสามารถเหนือมนุษย์ และเขาไม่ใช่มนุษย์ อยู่ปะปนกับในกลุ่มมนุษย์ เขามีจริงๆ และมีมานานแล้วด้วย ขยายเผ่าพันธุ์เรียบร้อยแล้ว สร้างอะไรต่ออะไรเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เขาหน้าตาเหมือนมนุษย์ จุดสังเกตคือสีตาเขาสวยมาก โดยหมอปลายได้ชี้แจงกรณีภาพถ่ายติดมนุษย์ต่างดาว คำเตือนที่คาดไม่ถึงเชื่อหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของภัยพิบัติ และนักธุรกิจทุนสีเทา ข่าวดังต่างๆ และยังมีเรื่องของโรคใหม่ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่โควิด แต่เป็นโรคระบาดใหม่ และจะหนักในช่วงเดือนพฤษภาคม สิงหาคม และกันยายนต้องระวัง หลังจากนี้ดวงเปลี่ยนตามที่ท่านยมกระซิบมีอะไรที่เราต้องระวังบ้าง หมอปลายกล่าวว่าสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ ขึ้นมาที แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นต้องเตือน ที่ไหนที่มีภูเขาไฟทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโด บาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้ และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆ ต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง คำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่มีเป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกล อันนี้ตีความหมายได้ทั่วโลก แล้วประเทศไทยจะได้รับผลกระทบไหม หมอปลายกล่าวว่า อ่าวไทยไม่มี มีน้ำกระแทกเข้ามา มีสั่นสะเทือน มีการแจ้งเตือน การรู้สึกได้ถึงความสั่น แต่ไม่ตาย ไม่ร้าว ไม่พัง เพราะภัยพิบัติเหล่านี้ เราควรซ่อมเขื่อนอย่างแรก ถามว่าเขื่อนแตกหรือ หมอปลายกล่าวว่า มันร้าวเยอะด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง เตือนจังหวัดที่มีสอเสือ ท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะ ฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ ท่านโยมให้คำใบ้มาเท่านี้ คำเตือนมนุษย์ต่างดาว ถามว่าเหตุการณ์บนอากาศอย่างมนุษย์ต่างดาวจะมีไหม หมอปลายกล่าวว่าจะมากขึ้นเยอะ และมีข่าวออกมาชัดเจน พิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษาได้มีกี่สายพันธุ์ และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง บอกแล้วว่าถ้าจะบ้าเราต้องบ้าให้สุด ถามว่าเหตุการณ์ต่างๆของมนุษย์ต่างดาว เขามาเพื่อส่งสัญญาณว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรใช่ไหม หมอปลายกล่าวว่าใช่ ขออธิบายว่าเขามีหลายกลุ่มโลกเหมือนกัน ที่ดิน เวลาเราจะซื้อที่เราต้องสำรวจที่ดิน ตรงไหนมีทรัพยากรดี เราต้องปรับพื้นที่ให้เรียบร้อย เขาก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้มาอยู่จริงในรุ่นเรา เพราะทุกอย่างมันใช้เวลา และเวลาของเขากับเวลาของเรามันแตกต่างกัน มันไม่ใช่รุ่นเรา ไม่ใช่รุ่นหลานหรือรุ่นเหลน แต่เขาต้องปรับที่เลือกและต้องไปประชุมเหมือนกัน เราเล่ากันด้วยความบ้า มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีสมอง และเขาคือสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการก้าวไกลกว่าพวกเรา เพราะฉะนั้นการกลั่นกรองของเขาอาจจะซับซ้อนกว่ามนุษย์เราก็ได้ เพราะฉะนั้นการถ่ายรูปแล้วไปติดตรงไหน มันอาจจะไม่ใช่ที่ออกมาบอกว่าตรงนี้จะเกิดภัยพิบัตินะ ระวังนะ มันอาจจะกลายเป็นคำบอกว่า ตรงนี้ที่ดี ทรัพยากรดี น่าสนใจ เราโชคดีที่โลกของเรามีทั้งน้ำ ต้นไม้ อากาศ มันครบหมด และเจริญด้วยปัจจัยพื้นฐานเต็ม เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงฉลาด ขนาดที่เราออกไปได้ เขาก็ต้องเลือกเหมือนกัน ถามว่าครั้งนี้มนุษย์ต่างดาวมาเตือนเรื่องอะไรบ้าง หมอปลายกล่าวว่า ครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องภัยพิบัติอย่างเดียวเลย ดินประทุ ไฟประทุ และใช้คำว่า พังทรุด ท่านใช้คำนี้ตีความจากข้างล่างนะ มันคือแลนสไลด์ แต่มันต้องประทุก่อนแล้วถึงสไลด์ เพราะฉะนั้นเห็นมาหลายที่แล้ว เช่นฮาวายที่ภูเขาไฟระเบิด แล้วก็กลายเป็นแผ่นดินไหว และอะไรที่มันถล่ม มันต้องปะทุจากข้างล่าง แล้วเป็นการเปลี่ยนหน้าดินแบบนั้น